สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ดูข้างในของตัว CD Rom นั่นแหละนะครับผม ตัวเนี้ยเสียแล้วนะครับผม นี่เสียแล้ว เนี่ยเห็นไหมเสียแล้วนะครับผมก็คือ CD Rom นั่นแหละนะครับ มาทำการ ถอดไอตัว body ตรงกรอบ ดูไส้ในนะครับผมพอดีว่าอันเนี้ยมันเสียแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันเสียแล้วก็เลยใช้งานไม่ได้ นะครับโอเค ดูข้างในก่อนเลยนะครับ ไปชมกันเลย สำเร็จแล้ว เปิดดูกันเลยนะครับ เปิดยังไงวะโอเคเปิดได้ละ นี่ไงไส้ใน นี่ไงนะครับผมคือไส้ใน แต่ไม่รู้ว่ามันเสียสาเหตุเป็นที่เพราะอะไรเดี๋ยว มันมีเข็มแต่มันมีรูเข็มจิ้มอะแต่ผมไม่มีเข็มจิ้มทำยังไงรู้ไหม แกะตรงนี้ดีกว่านี่ แกะอึ๊บ โอเค จิ้มตรงนี้เลยนี่ ป๊าบ รูดแป๊บนึง คาสักหน่อย ฮึบนี่ได้แล้ว หันหลังดูเลยนะครับอุ้ย นี่ แกะตรงนี้เลยนะครับผม โอเคค่อยๆแกะ สำเร็จแล้วนี่ไง ดูข้างใน เนี่ยเห็นไหมตรวจพบและนี่ไง สายแพรไหม นี่ไงเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเลยสายแพรไหม นี่ไหมเลยเห็นไหมดู เห็นเปล่าท่านผู้ชม ดูดิ ไหมเลยเห็นไหมดู เนี่ยเห็นไหมไหมเลยเดี๋ยวถอดสายแพรออกก่อน นี่ ให้ดูเลยเห็นไหมดู มันมีรอยไหม้ นี่ไง รอยไหม้ว่าแล้วทำไมแผ่น DVD มันไม่ยอมอ่านให้ก็เพราะสายแพรนี่แหละไหม้แต่ไอส่วนเนี่ยอย่างเช่นคือสายแพรมอเตอร์ สายแพรตัวปุ่มไอตรงเนี้ย สายแพรตัวปุ่ม แล้วก็สายแพรมอเตอร์ ปกติไอสายแพรสองตัวเนี้ยปกติยกเว้นตัวสายแพรตัวอ่านนี่ สายแพรตัวอ่านนี่นะครับผม นี่มีรอยไหม้ตรงจุดบริเวณตรงนี้เลยนี่เห็นไหมมีรอยไหม้ มันไม่ขาด แต่มันรอยไหม้แต่มันมีรอยไหม้เห็นไหม ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเกิดจากอะไร นั่นแหละ นะครับ ก็เอาเป็นว่า ประมาณนั้นแหละนะครับ เนี่ย มันเป็นรอยไหม้โอเค โอเค นี่ผมได้ทำการแกะไอตัวน็อตออกมาแล้ว นี่ไง นี่คือสายแพรได้ทำการดึงออกมาแล้ว นี่ไง อันนี้คือมอเตอร์นะครับผม โอเค หมดไส้หมดพุงแล้วนะครับผม ก็เอาเป็นว่านี่คือเครื่องในของ ในตัว เขาเรียกว่าอะไร CD-ROM นั่นแหละ ตัวที่อ่าน CD-ROM คำว่า ROM มันก็เป็นread only memory นะครับผมก็คือมันจะอ่านเท่านั้นแหละนะครับผม ROM ของมือถือเนี่ย มันก็ถามว่ามันจะอ่านไหมมันก็อ่านเท่านั้นแหละนะครับผม ก็คืออย่างเช่นคือมันจะอ่านเท่านั้นนะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย